สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้อั้ม กิตติคุณนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ ถึงแล้วนะคะ บ้านบ๊ะจ่างสูตรอาม่านะคะ ของดีเมืองปทุมธานีนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่อร่อยมากๆนะคะ ก็เป็นบ้านบ๊ะจ่างสูตรอาม่านะคะ วันนี้นะคะอั้มก็มีโอกาสนะคะ แวะมาเพื่อว่ามาซื้อนะคะ เพราะว่าอั้มนะคะชอบทานมากๆนะคะ อั้มก็มาแพนนะคะ ป้ายนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ ดูนะคะว่าเบอร์โทรนะคะว่าที่ร้านนะคะ ก็คือเจ๊โรสนะคะ เบอร์โทร 095 นะคะ 959 นะคะ 3713 นะคะ แล้วก็เบอร์โทรเจ๊หมวยนะคะ 081 นะคะ 886 9771 ตามป้ายนี้นะคะเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวอ้ำก็อาจจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะ หน้าตาบ๊ะจ่างนะคะว่าน่าทานแค่ไหนนะคะ ตามอ้ำมาดูเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ นี่นะคะคือบ๊ะจ่างสูตรอาม่านะคะ หน้าตาก็ตามรูปภาพนี้นะคะ แต่เดี๋ยวอ้ำจะให้ดูของจริงนะคะ ว่าเพิ่งออกมานะคะจาก เตานะคะ ใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าตานะคะ ลูกโตๆนะคะ ลูกโตๆเลยนะคะ ค่ะ บ๊ะจ่างสูตรอาม่านะคะ ลูกโตๆนะคะน่าทานไหมคะ เดี๋ยวอ้ำนะคะจะพามาดูนะคะ หน้าตานะคะ เพิ่งออกมาจาก เตาเลยนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตานะคะน่าทานมากๆเลยนะคะ มี หลายอย่างเลยนะคะ ที่อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์นะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จากพี่เขานะคะว่า ทำมานะคะ กี่ปีแล้วนะคะ ขอพี่นะคะ ก็ถือด้วยนะคะ ถือด้วย เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ อยากถาม สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อมาริสาค่ะ
คุณมาริสานะคะ ก็เป็นคนทำนะคะบ๊ะจ่างสูตรอาม่านะคะ
ค่ะ
อยากทราบว่าที่นี่คือขายตั้งแต่กี่โมงหรือว่ายังไงคะพี่
เริ่มมีขายตั้งแต่8 โมงเช้าถึง คือมันหมดเวลาไหนก็คือ
ค่ะ8 โมงเช้านะคะเพื่อนๆนะคะ
ยันเย็น
จนกว่าของจะหมดนะคะ ก็จะออกมาจาก เตาร้อนๆเลยนะคะ ทีนี้ว่าลูกหนึ่งประมาณเท่าไหร่บาทคะ
50 บาทค่ะ
50 บาทนะคะ ลูกโตๆนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ อร่อยมากๆด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเผื่อเพื่อนๆอยาก ทราบว่าหมดแล้วหรือยังนะคะ เบอร์โทรอะไรติดต่อคะ
เบอร์โทรติดต่อนะคะ 095-959-3713 เจโรสค่ะและ
เจ๊โรสนะคะ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 818869771 เจ๊หมวยค่ะ
เจ๊หมวยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองมาชิมดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถามเจ๊โรสนะคะว่ามีอะไรที่ใส่อยู่ในบ๊ะจ่างบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ
ก็จะมีไข่เค็ม1ลูก
ที่ ไข่เค็ม1ลูก
ค่ะ เห็ดหอมดอกหนึ่ง
เห็ดหอม 1ดอก
แล้วก็เก๋าลัก
เกาลักก็มี
กุนเชียงอย่างด
กุนเชียงอย่างดีนะคะเพื่อนๆแปะก๊วย5เม็ดนะคะ
ี ค่ะ แล้วก็แปะก๊วย 5 เม็ด แล้วก็หมูกุ้งแห้ง
หมูกุ้งแห้งนะคะ
ถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสงโห น่าทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้คือจากเตาร้อนๆเลยนะคะ หน้าตาบ๊ะจ่างสูตรอาม่านะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะคะ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่าจะขายดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ก็พี่โรสมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่อ้ำนำมาฝากนะคะ ก็คือบ๊ะจ่างสูตรอาม่านะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อ้ำก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ บายบายนะคะ เพื่อนๆก่อนนะคะ กับบ๊ะจ่างสูตรอาม่าอร่อยๆนะคะ บายบายค่ะ